เฮอร์แบตตี้เฮอร์แบตตี้ให้มา หนึ่งสองอีกแล้วอ่าแล้วครับเฮอร์แบตตี้หลุดมาทางขวามาแต่เหลี่ยมนี้ต้องเท้าซ้ายครับซ้ายไหลคืนมาแล้วยิงผิดอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ ตัวสำรองครับชนานันท์ป้อมบุปผาครับนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับแบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับ
ลงมาไม่กี่ของแบงคอก เล่นกันง่ายๆจังหวะเดียวต่อกันมาเรื่อยๆครับเฮเบอร์ตี้ กับธิติพันธ์นะครับเล่นกันสองคนแล้วสุดท้ายเนี่ยมาถึงเฮเบอร์ตี้ ล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ดึงกลับมายิงทีแรกไม่ดีครับโอ้แต่กลายเป็นดีกลายเป็นแอสซิสต์เลยครับ โอ้โหธิติพันธ์ นี่วันนี้นี่สองแอสซิสต์ครับ โอ้แล้วแปลแบบเน้นๆเลยครับย้อนกลับไปที่เสาแรกนั่นนะครับขวัญชัยถลามา ปิดอีกมุมนึงก็ย้อนกลับไปไม่ทันนะครับ
เอาจนได้ครับก็จุดเริ่มต้นมาจากเฮอร์แบตตี้นะครับ ใช้โควต้าจึง